สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็อัดกันสดๆนี่แหละครับ ก็หลังจากที่ทุกท่านรอคอยกันมานานนะครับ เขาก็ได้กลับมาแล้ว แล้วก็มาที่เขาเขียวนี่แหละครับแหวกแนวกว่าทุกงวดนะครับ ปกติฤดูฝนพี่เดี่ยวจะไม่ขึ้นเขาเขียวนะครับ ก็ ก็ยืน ท่ายืนท่าเดิมนะครับ เก๊กท่าอยู่ท่าเดิม แล้วกินหวายอยู่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่ขยับ แล้วก็มากับสายหมอกนะครับ กว่าจะถ่ายได้นะครับ หมอกจางบางๆประมาณนี้ถึงถ่ายได้นะครับตะกี้มืดตึ๊บเลยครับ มองช้างก็ไม่เจอ สำหรับทุกท่านที่คิดถึงก็มาเขาเขียวนะครับ วันนี้ครับ รับกันว่าร้านค้าผาตอมใจ มันหยดติ๋งแน่นอน เพราะว่าเขาเดินขึ้นมาถึงตรงศาลเจ้าพ่อโกษาแล้วนะครับ ยังไงก็ขึ้นไปบนนู้นแหละ ที่แรกแอดลงมาเจอแอดคิดว่าพี่หลงนะครับ แต่ดูไปดูมาอ้าว งาข้างซ้ายนี่หว่า ยังไงหายไปไหนมาลูกพี่ เงียบกริบเลยตั้งหลายวัน โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดๆไปครับผม โฟกัสไม่ได้เลย เห็นแต่หมอก